ลูกจ๋า หิวนมแล้วเหรอลูก
อ่ะมาแม่กอดแม่กอด อ่ะแม่กอดมามาหาแม่ ทำไมอะลูก ทำผิดก็ต้องรู้จักขอโทษสิยังไงแม่ก็ให้อภัยอยู่แล้วอะ เพราะหนูเป็นลูกแม่ใช่ไหม แค่หนูขอโทษมาแม่ปิ๊กก็ให้อภัยอยู่แล้ว ถูกไหมคะ อ่ะกอดกอด
ดวงใจ ดวงน้อยของแม่ เฝ้าดูแล ให้ความรักดังชีวัน ด้วยชีวิตและด้วยดวงจิตผูกพัน ลูกคือที่สุดแห่งฝัน รักคงมั่นสวยงาม แม่หนาวเพื่อให้ลูกอุ่น แม่หิว เพื่อลูกอิ่มน้ำแม่ยอมทุกข์เพื่อลูกสุขล้ำแม่ยอมทำเพื่อลูกสุขใจ บุญคุณ ค่าน้ำนมแม่ เฝ้าดูแล ไม่อาจทดแทนใดๆแม่เพียงหวัง ให้ลูกมีสุขสดใส ก็คือความสุขแห่งใจ โดยไม่ต้องตอบแทน